สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาพูดถึงต้นบอนสีที่บ้านผมครับถ้าอยากจะรู้ว่าต้นบอนสีปลูกยังไง และผมมีต้นไหนบ้างนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ขออีกนิดนึงนะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ส่งกำลังใจมาทำให้ผมทำคลิปวิดีโอต้นไม้ต่อนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยครับ ก่อนที่จะไปดูต้นบอนที่ผมมีที่บ้านนะครับ ผมจะขออธิบายวิธีการดูแลต้นบอนคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ ต้นบอนเนี่ยเป็นไม้ใบที่โด่งดังในประเทศไทยใช่ไหมครับ เป็นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าให้วัดระดับความยากในการปลูกต้นบอนสีกับต้นไม้ทั่วๆไปนะ ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในระดับปานกลางไม่ถึงกับง่ายมาก เพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าพวกต้นไม้ตระกูลพลูเนี่ยปลูกง่ายกว่านะฮะ ผมถนัดกับพวกนี้มากกว่า ทีนี้เนี่ยต้นบอนเนี่ยผม ถ้าให้พูดตรงๆ ผมปลูกยังไม่ค่อยงามมากเหมือนกับหลายๆคนใน YouTube นะครับ แต่ก็จะมาพูดในประสบการณ์ที่ปลูกมาแล้วกันนะครับ ต้นบอนสีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ชอบดินในลักษณะที่แตกต่างจากต้นไม้ฟอกอากาศอื่นๆเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบดินที่มีความชื้นสูง ชอบดินที่มีสารอาหารในดินสูง เพราะฉะนั้นนะครับวัสดุปลูกในการปลูกบอนสีของผมเนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีธาตุอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ ผมมาใช้เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็มีการเติมพวกดินใบมะขามเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้นบอนสีนะครับจะชอบลักษณะดินที่มีกรดนิดนึงนะฮะ ดินที่มีลักษณะเป็นกรดเนี่ยจะทำให้ใบของเขาเนี่ยมีลายและสีสวยขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการโรยพวกกากกาแฟลงไปบางๆด้วยนะครับ ไม่โรยเยอะเพราะว่ากากกาแฟบางทีถ้าเกิดใช้เยอะเนี่ยจะทำให้ดินเป็นราได้นะครับ ผมก็จะโรยๆเลยไปบางๆนะ เพื่อที่ให้ดินมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับบอนสีนะครับชอบความชื้นค่อนข้างมาก ชอบน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะรดน้ำแทบทุกวันเลย แต่ว่าถ้าจะให้สะดวกก็คือผมแนะนำว่าควรจะมีถาดรองน้ำแล้วก็หล่อน้ำเอาไว้ข้างล่างครับ เขาจะเจริญงอกงามได้ดีกว่าแบบปลูกแบบแห้งนะ จากประสบการณ์ที่ปลูกมานะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับว่าเขาก็สามารถรากเน่าได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรดน้ำเขามากเกินไป ดินแน่นเกินไป หรือเราเนี่ยไม่หมั่นเปลี่ยนน้ำที่ถาดรองนะครับ จะทำให้เกิดโรคได้ง่าย บอนสีก็จะมีปัญหาไม่งามครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มสกปรกในถาดแล้วเนี่ยก็เทออกนะครับ ล้างแล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปให้มีความสดใหม่ครับต่อมาปัจจัยในเรื่องของแสงนะครับ ตอนที่ผมปลูกแรกๆเนี่ยจะมีความงงนิดนึง เพราะบางคนก็บอกว่าชอบรำไร บางคนก็บอกว่าชอบแดดร้อย แต่จากที่ผมปลูกมานะ ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างชอบแดดที่มีความสว่างมากกว่าบริเวณที่ผมปลูกตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมปลูกตรงบริเวณนี้เนี่ยบอนสีไม่งามเลยนะครับ ผมก็เลยย้ายพวกเขานะครับไปปลูกไว้ที่บริเวณข้างล่าง ซึ่งเป็นระเบียงนะ ตรงนั้นน่าจะได้รับแสงแดดเยอะกว่านะฮะ แล้วก็ได้รับลมโกรกน้อยกว่า ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนไปตรงนั้นเนี่ยบอนสีของผมได้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นใบใหญ่ขึ้นสีสวยขึ้นนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าบอนสีเนี่ยชอบแสงที่ค่อนข้างสูงครับ แต่ก็อย่าแดดแรงมากเพราะว่า แต่ก็อย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงก็จะดีนะผมว่ามันจะแรงเกินไปเพราะใบของเขาเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างบางแล้วก็ค่อนข้างบอบบางด้วยครับเขาไม่ชอบลมเยอะๆนะครับถ้าเกิดว่าตรงที่ที่เราตั้งเนี่ยมีลมค่อนข้างโกรกและลมแรงเนี่ยเขาไม่ค่อยงามส่วนเรื่องโรคกับศัตรูพืชนะครับที่ผมเจอมาในการปลูกบอนสีเนี่ยเพลี้ยไฟไรแดงเป็นสิ่งแรกๆเลยนะครับที่ทำให้บอนสีของผมเนี่ยไม่งามนะฮะดังนั้นนะเราควรที่จะหมั่นดูแลตรงนี้นะเช็คหลังใบแล้วก็คอยล้างใบเขานะครับอย่าใช้พวก solution ที่ผมเคยแชร์ไปในการกำจัดไรแดงในช่องนะครับเพราะว่า solution พวกนั้นเนี่ยจะทำให้ใบของเขาเนี่ยไหม้เสียเหลืองนะครับดังนั้นวิธีการกำจัดที่ผมใช้เนี่ยก็จะใช้ Struggle G โรยๆบนกระถางนะครับแล้วก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยฉีดล้างหลังใบแล้วก็หน้าใบนะครับเป็นการให้พวกไรแดงไข่ไรแดงพวกนั้นเนี่ยหลุดออกไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรากเน่าฮะด้วยความที่ดินของเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นดินที่มีความโปร่งสูงๆเหมือนการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศพวกนี้นะฮะพอเราปลูกไปนานๆเนี่ยดินมันก็จะมีความแน่นพอแน่นมากปุ๊บเนี่ยรากก็จะมีโอกาสเน่าค่อนข้างสูงบางคนนะครับปลูกต้นบอนสีไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่งามเลยมันทิ้งใบหมดเลยเนี่ยมันตายหรือเปล่าบางต้นเนี่ยไม่ได้ตายนะครับคือบอนสีเนี่ยจะเป็นต้นที่มีการพักหัวนะเขาก็จะเป็นการทิ้งใบแล้วเขาก็จะพักหัวอยู่แบบนั้นสะสมอาหารนะพอเขาพร้อมเมื่อไหร่ถ้ารากไม่เน่านะเขาก็จะแทงใบใหม่ขึ้นมาครับพูดเยอะแล้วนะครับงั้นเรามาดูต้นบอนสีในบ้านของผมเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ต้นแรกนะครับใครที่ตามผมมานานอาจจะเคยเห็นต้นนี้แล้วครับชแวงก็คือต้นนี้นะครับบอนสีอิเหนานะครับเป็นต้นที่มีลักษณะใบสวยนะครับมีใบที่มีลายสีขาวแล้วก็มีลายกระดูกค่อนข้างชัดแบบนี้นะถ้าเกิดว่าปลูกไปในช่วงแรกๆเนี่ยตอนนี้เขายังกัดสีไม่ค่อยเยอะเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยใบอาจจะยังไม่ค่อยขาวเยอะแต่พอปลูกไปได้รับแสงเยอะๆพอเขาสมบูรณ์มากๆได้รับการกัดสีได้รับปัจจัยที่ครบเนี่ยเขาก็จะมีความขาวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วใบก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะเป็นต้นบอนสีที่ราคาไม่แพงแล้วก็แนะนำว่ามือใหม่เนี่ยปลูกได้นะครับผมมีซื้อมาเพิ่มใน Shopee นะที่เป็นหัวหัวนะแล้วก็มาปลูกดูนะครับแล้วก็งอกงามดีนะสำหรับต้นบอนอิเหนาครับต้นถัดมานะครับเป็นต้นที่เรียกได้ว่างามที่สุดในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับนั่นคือต้นนี้ครับ ตันแตนชื่อว่าลูกป่าก้านดำหมายถึงลูกไม้ป่าก้านดำหรือเปล่าไม่แน่ใจบางอันถ้าเกิดผมพูดชื่อสีผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าชื่อของบอนสีเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับก้านเนี่ยก็จะมีสีเข้มแบบนี้นะครับแล้วก็ใบนะครับจะมีกระดูกสีแดงแล้วก็มีจุดๆคล้ายๆกับอิเหนาสีขาวอย่างนี้นะครับราคาไม่แพงนะอันนี้ก็เป็นต้นที่ผมเนี่ยซื้อแบบหัวมาจากใน Shopee นะก็มาปลูกนะครับบางต้นในคลิปนี้นะอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าช่วงที่เขาสวยเนี่ยผมไม่ได้เอามาถ่ายคลิปเนี่ยแต่ตอนนี้คือมันบางอันมันก็จะอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงก็แจ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับใครรู้ชื่อที่ถูกต้องนะครับก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันได้นะครับต้นต่อมานะครับก็จะเป็นต้นที่มีหน้าตาแปลกไปกับตะกี้นี้หน่อยหนึ่งนะครับก็คือต้นนี้ครับแวง ต้นนี้มีชื่อว่านางพิมพ์นะเป็นบอนสีที่ชื่อว่านางพิมพ์ผมซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกันเป็นหัวนะแล้วก็มีช่วงที่เขาเนี่ยทิ้งใบไปหมดเลยเนี่ยก็คือเพิ่งจะเปลี่ยนดินแล้วก็ทำการกู้ชีวิตเขากลับมานะครับพอผมเปลี่ยนดินใหม่นะครับก็เขาก็แทงใบออกมาใหม่นะครับใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีสีดำตรงช่วงเว้นกลางตรงนี้เนี่ยพอโตกว่านี้เนี่ยมันก็จะใบใหญ่กว่านี้แล้วก็สีดำเนี่ยจะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับก็ประหลาดดีนะตรงสีดำเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกแบบกระดองเต่าอ่ะสวยดีครับต้นถัดมานะครับใครที่เป็นสายต้นไม้บอนสีเนี่ยต้องเคยคุ้นตากับต้นนี้แน่นอนครับบอนสตรอเบอรี่สตาร์นะครับเป็นบอนที่มีสีสวยมากเลยจะมีความคล้ายๆกับอิเหนาแต่ว่าเขาจะมีจุดสีชมพูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเหมือนสตรอเบอรี่นะครับแต่ใบของเขาเนี่ยก้านจะไม่ยาวสูงเหมือนกับอิเหนาปกติตะกี้นี้นะครับเขาก็จะเตี้ยๆประมาณนี้นะฮะผมเนี่ยเคยขยายพันธุ์ต้นนี้ด้วยนะทำการผ่าหัวแต่ว่าคือมันก็มันก็งอกนะครับแต่ว่าค่อนข้างงอกช้าไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะต้นนี้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับใครที่เป็นสายแบบหวานๆนะครับสวยๆเนี่ยต้นนี้เนี่ยก็เป็นต้นที่ไม่ควรพลาดครับกับบอนสตรอเบอรี่สตาร์ครับต้นถัดมานะครับจริงๆต้นนี้เคยออกไปแล้วในคลิปนะครับต้นนี้ครับ แวงเขาโตขึ้นมาจากเดิมนะฮะแต่ว่าเขาชื่อว่า ใครตอบได้พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ครับเพราะผมจำไม่ได้แล้วป้ายชื่อหลุดหายไปแล้วนะครับต้นนี้เนี่ยเป็นบอนที่มีราคาขยับสูงขึ้นมาจากพวกอิเหนาตะกี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ใบเนี่ยเป็นสีแดงเลยแล้วก็มีลายเนี่ยค่อนข้างแปลกประหลาดนะและก้านเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเข้มแล้วมันก็มีสีแดงด้วยนะฮะผมว่าสวยดี ต้นนี้ก็เกือบขีดไปแล้วนะครับผมมีการขยับไซส์ไปแล้วก็เปลี่ยนที่วางนะครับทำให้เขาเนี่ยงอกงามขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะอันนี้ถ้าเกิดใครรู้ใครรู้ชื่อนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ด้วยครับกระถางถัดมาสวยมากเลยครับต้นนี้แชง ชื่อว่า นางไหมครับเป็นบอนสีโบราณมั้งคือลายของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเปื้อนๆเหมือนกับโดนป้ายสีนะครับเหมือนเป็นลักษณะผสมระหว่างอิเหนากับ something else นะฮะ <laughs> เพราะว่าลักษณะใบเนี่ยเหมือนกับเป็นอิเหนาแล้วก็โดนป้ายด้วยอีกสีหนึ่งผสมมานะครับเป็นครึ่งๆทุกๆใบเลยนะแต่ละใบก็จะลายไม่เท่ากันผมว่าเป็นต้นที่ลายสวยมากต้นหนึ่งเลยนะครับที่คล้ายๆกันอีกต้นหนึ่งก็จะมีชื่อว่าชายชนนะครับแต่ว่าผมตอนนั้นเนี่ยราคาสูงมากก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับก็เอานางไหมไปก่อนนะผมว่าก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่ากระถางนี้เนี่ยมีรากขาวๆเนี่ยออกมาจากก้นนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเอาเขารองน้ำเอาไว้อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับการที่เราหล่อน้ำไว้ข้างล่างเนี่ยรากเขาก็จะมาหาน้ำแปลว่าเขาเนี่ยเจริญงอกงามดีก็เป็นที่มาของคำที่ใบของเขาเนี่ยสวยงามแบบนี้ครับมากันที่ต้นที่เป็นใบสีแดงอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือต้นนี้ครับ ตันตันต้นนี้นะครับชื่อว่าปีกกินนารี ลักษณะใบของเขานะครับจะมีรูปทรงที่ตอนค่อนข้างแตกต่างใบของต้นนี้นะครับจะมีความเรียวแหลมกว่าแล้วก็มีขอบหยักๆนะฮะแล้วก็มีสีแดงตรงกลางแบบนี้นะสวยดีถ้าเกิดเขาโตใหญ่กว่านี้เนี่ยใบของเขาก็จะใหญ่ก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับใบแดงต้นสุดท้ายนะครับก็คือบอนต้นนี้ครับโอ้โยมีรากกระทะลุขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะก็คือต้นนี้ครับแหวง เหมือนของปลอมอ่ะต้นนี้บอกเลยว่าต้นนี้ใบเนี่ยลักษณะสีเหมือนของปลอมมากแล้วก็ใบเนี่ยมีความหนากว่าทุกๆต้นนะครับต้นนี้มีชื่อว่า รวยล้นฟ้านะครับใครเป็นสายมูคือต้องมีแล้วไหมอ่ะคือต้องต้องรวยล้นฟ้าแล้วไหมใบของเขานะครับจะมีลักษณะที่เป็นสีแดงแบบ เอ่อไม่ได้แดงสดมากแล้วก็มีลายที่เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยราคาจะสูงกว่าพวกต้นอื่นๆที่ผมพูดมาหน่อยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเขางามกว่านี้นะครับแต่เนี่ยเนี่ยคือคือเขาก็เริ่มกู้ชีพกลับมาแล้วเพราะว่าโดนไรบุกมาถึงต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นต้นนี้ครับ แชวง เป็นบอน เสือพลานใช่ไหมพญาเสือพลานเอออะไรนั่นแหละเดี๋ยวใส่ชื่อที่ถูกต้องตรงนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับลายของเขาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกับพวกลายเสือดาวต้นนี้ก่อนหน้านี้เคยใบใหญ่กว่านี้แต่ว่าโดนบุกนั่นแหละแล้วก็กู้กลับมานะฮะก็ก็อย่างดีที่เขางอกขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติโตกว่านี้เนี่ยต้นนี้สามารถใบยาวแล้วก็ใบใหญ่ได้กว่านี้เลยนะครับผมเคยเห็นของที่อื่นเนี่ยต้นสวยงามมากก็หวังว่าของเราเนี่ยจะมีวันหนึ่งที่ไปถึงจุดๆนั้นนะครับถ้าเขาไม่ขิดซะก่อนนะใครที่ชอบบอนสีที่มีลายแต่ว่าไม่มีสีสันแบบพวกสีแดงมาขัดนะครับก็ต้นนี้ก็เป็นต้นที่สวยเหมือนกันครับและนี่นะครับก็เป็นต้นบอนสีทั้งหมดที่ผมมีในคลิปนี้ครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะ request content อะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เหมือนกันครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับหรือว่าอยากจะไปดูคอนเทนต์ต้นไม้ของผมใน ไอ จี Plant by Uncle ก็ได้นะครับเป็นที่ที่ผมเนี่ยจะแชร์คอนเทนต์ต้นไม้แล้วก็มีการแบ่งขายต้นไม้บางส่วนด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย